เอาละครับสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับมาเข้าสู่ในรายการคุณเทนนะครับวันนี้ผมก็มาดูอ่พี่เอกนะครับเล่นนะครับอันนี้มีคนเขามาทําแบบอันนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับดูแบบน่าดูขึ้นเยอะเลยอ่เรามาดูกันว่าจะตลกแค่ไหนนะครับไปเริ่มกันเลยสูบน้ําเข้านาคิดอะไรอยู่ัาตนทัชื่อฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมนายสูบน้ําเข้านาเหรอ ทำไมนายถึงตั้งชื่อว่าสูบน้ำเข้านาบานใกนาอ่๋อบานไกทุกน่ะแล้วทำนาหรือเปล่าอ่ะทำก็เลยสูบน้ำเข้านาได้ใจใช่มันมีงูเยอะไหมไม่เคยเจอนะคือเราเรากลัวงูมากเลยเราก็กลัวแล้วนายอยู่ได้ไงในนาเนี่ยโอ้เราชิวๆถ้ามันกัดเรากัดมันคืนสุดยอดเลยงูนี่อร่อยไหมอร่อยหรอเราไม่เคยกินเขาไม่เคยกินเหมือนกันเพื่อไอเรามีรถ เฮ้ยชิบหายแล้ว<อ>ามารถเรารับรองปลอดภัยกลัมาเอ้น,น้องอ <laughs> นี่ไงเฮ้ <laughs> ยชิบหายแล้วดึงว่าชนได้ขับรถแห่ขึ้นนี่ยนายอย่าว่าโอเคนายไว้ใจเราได้เลยเราขับรถให้เ <laughs> <า> <laughs> ่้เบยบนนกพ่มาบ นแบบว่าดีนี่เราน้อยใจนะเนี่ยใครๆก็บอกว่าเราขับรถเก่งนี่ไงเราก็ไปตรงบอลลูนแล้วเราก็ได้ฝอชนอะไรอีกแล้ววันเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิครับ ผมว่าก็ทําได้ดีมากเลยไปเดินต่อนายเรามีอะไรอยากถามอ่ะนายนรู้จักคนชื่อเอกปะที่ไหนเนียเอกเอกเอกชเอกเอกเอกชัยเหรอเอกชัยไปออกเอกชัยเฉยเลยเดาเดาเราว่านายเดาไม่ยากหรอกเอกอ่ะ เอกก็มีไม่กี่เอกหรอกพระเอกพระเอกไม่ใช่นะมันละครถ้าลองถ้ะลองมันมีคําว่าเอกที่ไหนล่ะไม่นึกออกเลยเนี่ยลองนึกดูอีดีเดี๋ยวก็นึกออกแหละเอกเอกเอกแล้วมันไก่ขันตอนเช้าแล้วใ <c oughs> น,นเวลานอกจากเล่นเกมในทําอะไรอะ่ะแบบเวลาว่างๆอะไรเงี้ยไล่นเกมเล่นมีบ้างไม่นบ้าใน, <c oughs> นายอยู่จังหวัดอะไรเนะี่ย แผเอา้าวแผลนะนายเป็นคนแผ่อย่างนี้นายก็ดู Youtube บ่อยดิใช่ปะก็ดูบ้างอ๋อดูดูแบบว่าดูดูอะไรบ้างอ่ะใน Youtube ดูเกมอ่าแล้วแบบว่าชื่อเอกเนี้ยจำได้ปะเอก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 ทำไมมันไปออกเอกเย่เอก,เอกตลอดเลยวะ <laughs> เอางี้ช่องฮาร์ดโลเกอร์นายรู้จักไหมอ่ะพูดชื่อช่องก็จบเลยพูด <laughs> ชื่อช่องก็จบ <laughs> ช่องเขาดังมากเลยอ่ะดังดังเดี๋ยวก็ดับก็สูกน้ำเข้ามาอย่าหงายต้งนาจะตั้งชื่อช่องเลยหรอเราเราต้องไปดูฮาร์ดล็อกเกอร์แล้วเราจะได้รู้ว่าคนเทพเขาเล่นกันยังไงว,วะเรายิ่งกว่าเทพอีกนายยิ่งกว่าเทพอีกเหรอเฮ้ยหลือสองคนข้างหน้าแน่ๆเราก็เลยะเป็นแชมป์วะยังป,ประเทศไทยนายนี่มันสุดยอดเกินสุดยอดดิก่ะยังเกินสุดยอดอีกอะปังไรยอดตายยอดก็เมออะคนอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยข้ามาไปข้าม ผมเนี่ยยกนิ้วให้เลยทำออกมาดีมากะไปดูกันต่อดีกว่า นายบอกว่ายิ่งกว่าเทพไงในค่าสองเท่าเราเนี่ยดามเมจก็น้อยกว่าเราเนี่ยเทพตกอับเทพตกอับเทพตกอับสุดนายดูช่องฮันร็อเกอร์จริงั้มเนี่ยจริงมีอะไรจะฝากคนดูไหมให้แบบว่าไปติดตามช่องนายมีไหม <c oughs> มีสมมติว่านายตั้งช่องไงในใน,ในลองแบบว่าโฆษณาช่องตัวเองดิเันวันก็อยู่แต่นานะครับไม่มีอะไรทำก็อยู่แต่นาครับผมก็เป็นโฆษณาจริงเอาละครับ<ๆ>ก็จบไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนดูไปตลกหรือเปล่าเราผมฮาดีนะเขาทำออกมาดีมากนะครับขอให้ทำต่อไปนะครับผมก็ติดตามอยู่ก็ใครชอบ e ีพีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์นะครับ e ี EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ